โอเค สวัสดี วันนี้มาอยู่กับผม ในเกม โอเคนะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดสังเวียนมายคราฟ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง วันนี้เป็น วิธี303ปะทะ ฮีโร่บาย แล้วก็นอน โอเค ND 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 302 อาจจะ โอ้โห เฮ้ย มาฮีโร่บายกันเลย What? แกมันฮีโร่บาย เอา ไปแล้ว ลงไปกันครับพี่ วิเทอร์303 โอ้ นี่วิเทอร์303อ่ะ ทำไงต่อ อ่ะ ไปหาไม่ได้เลย โอ้ my god โอ๊ย ข้ามกัน เพิ่มพลัง อย่าไปยุ่ง ไม่ไปเล่นกับพวกนั้น ไปเล่นไป ชิวๆ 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 มา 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 จัดการเลยน็อต เฮ้ย เฮ้ย อย่าโกงดิ อย่าโกง อย่าโกง โกง ลงไปข้างล่าง แป๊บนะ ทำให้มันลงไป ตกแล้ว ตกแล้ว ดูซิใครจะชนะ เสกฮีโร่บายมาใหม่ ไม่ใช่ฮีโร่บาย น็อต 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 ไปนู่น มานี่ น็อต มานี่เลย จัดการเลยน็อต เออ เจดูซิฝั่งใครจะชนะ อุ๊ย เอา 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 ทีมเดียวกันสู้กันเอง ตายไปแล้ว ดูสิ ทีมนี่หรือทีมนี่จะชนะ อึ๊บ อึ๊บ ว่าไง ว่าไง ใส่โย่ เอ้ย เอ้ย สู้สุด อึ๊บ น็อตสู้ไม่ได้เลย อะ โอเค
แมวร้อง
แกชนะ ขอลอง ขอลองอีกรอบ น็อต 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 ไปแล้ว โอเค โอเค แตด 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 โอ้ย พุ่งชน น็อต น็อต เลือด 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 เบา นี่เบาที่สามนะครับ รอบที่สาม รอบที่สาม ใครชนะคนนั้นได้เป็นแชมป์ รอบที่สาม โอ้ ไอ้นี่ชนะแล้วกันนะ โอเค ได้ผู้ชนะแล้ว เอาผู้ชนะ เดี๋ยวผู้ชนะ ชนะอ่ะ โอเค ได้ชนะแล้ว ผู้ชนะนั่นก็คือ อินิตี303เองนะครับนายจ้า อินิตี้303เย้ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับ อินิตี้303ชนะยาฮู